สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลิสานะคะ วันนี้ลิสาจะพามาดู 6 แหล่งกู้เงินออนไลน์ว่ามีที่ไหนบ้างนะทั้งหมด 6 ที่ ซึ่งคุณนะคะสามารถนะเลือกได้เลยเพราะช่วงนี้เนี่ยมีแอปพลิเคชันที่ให้กู้เงินนี้ออกมาอย่างมากมาย 6 ที่ที่ลิสาพามาเนี่ยนะคะเริ่มสตาร์ตตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสนได้เลยทีเดียวทำให้เรานะคะสามารถเลือกเว็บไซต์ แล้วก็เลือกแอปพลิเคชันที่ถูกใจเราได้เลย 6 ที่ที่ลิสาพูดถึงนะคะมีการกำหนดดอกเบี้ยที่แน่นอน แล้วก็มีความปลอดภัยสูงด้วยกฎหมายแน่นอน เราไปดูกันเลยว่า 6 ที่นี้มีที่ไหนกันบ้างค่ะ ที่แรกนะคะ Line BK Line BK เป็นแอปพลิเคชันที่ให้บริการวงเงินด่วน ที่เรายืมเงินได้ง่าย วงเงินอนุมัติสูงสุดก็ให้ถึง 5 เท่าของรายได้ และสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 800,000 บาท อนุมัติเร็วเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเอง คุณไม่ได้เป็นพนักงานประจำคุณก็สามารถสมัครวงเงินให้ยืมนี้ได้ โดยที่ใช้เพียงแค่รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือน ยืมถอนโอนจ่ายผ่านแชทไลน์สะดวกสบายใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ที่ที่ 2 นะคะ Dolphin Money เป็นสินเชื่อบุคคล บริการวงเงินกู้ด่วนผ่านแอปพลิเคชัน Dolphin ร่วมกับธนาคารกสิกรไทย กู้ง่ายใช้สำหรับเป็นวงเงินสำรองให้คุณเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านตู้ ATM กสิกรไทยได้เลย คุณสามารถนะเอาไปสแกนจ่ายนะกับร้านค้าอย่างเช่นแบบ Tops Supermarket Family Mart JD Central แล้วก็โรบินสัน แล้วก็หลาย ๆ ที่ที่มีสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ ตัวที่ 3 นะคะแอป Wealthy เป็นแอปยืมเงินด่วนที่ใช้งานง่ายไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน เราไม่ต้องเสียเวลาจัดเตรียมเรื่องเอกสารเบื้องต้นเลย ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการสมัครด้วย ซึ่งในเบื้องต้นเขาจะอนุมัติเบื้องต้นให้ภายใน 5 นาทีแรก และสามารถรับเงินได้ภายใน 48 ชั่วโมงปลอดภัยนะ เพราะได้รับการรับรองจากกระทรวงการคลัง แต่รายละเอียดนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่จะให้กู้ภายในกรุงเทพ แล้วก็วงเงินที่ให้เนี่ยที่อนุมัติอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นสินเชื่อที่ชื่อว่า UP จาก SCB เป็นสินเชื่อบุคคลที่สมัครเพียงแค่ครั้งเดียว คุณก็สามารถที่จะหมุนเวียนถอนใช้ได้ภายในวงเงิน และสามารถถอนใช้ได้เรื่อยๆ เลยเท่าที่เรายังมีวงเงินเหลือ เมื่อมีการชำระคืนกลับไปในวงเงิน สมัครได้ง่ายๆนะ รู้ผลอนุมัติไวภายในแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะแม้ว่าคุณเคยมีประวัติเครดิตไม่ดี เคยกู้ไม่ผ่าน หรือไม่มีรายได้ประจำอันนั้นไม่ใช่ปัญหาเลย โดยที่วงเงินเริ่มต้นให้ตั้งแต่ 1,000 บาทจนถึง 40,000 บาท ไม่ต้องใช้เอกสารนะคะ จ่ายตรงนะก็สามารถมีวงเงินเพิ่มได้ รู้ผลภายใน 5 นาทีค่ะ ตัวต่อมาเป็นแอป Thunder นั่นเองนะคะ แอป Thunder เป็นแอปพลิเคชันที่ให้บริการสินเชื่อที่เราสามารถยื่นขอสินเชื่อออนไลน์ กู้เงินออนไลน์ผ่านแอป ถูกกฎหมายในเครือของธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทย ให้วงเงินสูงสุดถึง 100,000 บาท มีดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.75% ต่อเดือนเท่านั้นเอง แล้วก็มีระยะเวลาการผ่อนให้สูงสุดถึง 24 เดือนเลยค่ะ สินเชื่อตัวต่อมาเรียกว่าสินเชื่อ S Easy Cash เป็นสินเชื่อเงินสดออนไลน์ที่ให้บริการสินเชื่อเงินสดอเนกประสงค์ ที่มีจุดเด่นสมัครง่าย อนุมัติเร็ว ไม่ต้องมีหลักประกันหรือบุคคลค้ำประกัน ให้วงเงินที่สูงนะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ยที่ต่ำ สามารถเลือกผ่อนชำระเงินกู้ได้มากที่สุดนานถึง 3 เดือน สามารถทำรายการผ่าน Shopee นั่นเอง โดยวงเงินที่เขาให้ก็อยู่ที่ 1,000 บาทจนถึง 100,000 บาทนะคะ ของ Shopee นั่นเองค่ะ ยังไงนะคะ สินเชื่อที่ลิสาเอามาให้ดูทั้งหมด 6 ตัวก็ลองไปเลือกดูนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนอันไหนที่เหมาะสมกับเรานะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการกู้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมีระเบียบวินัยในการคืนเงินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ